สวัสดีคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จ๋าคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะจ๊ะนะคะ วันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะวันอาทิตย์นะคะ เอาละค่ะ ปักของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ ห้า เมษายนนะจ๊ะ ไอ ดี ไลน์คิมอยู่ที่บนจอนะคะ ดูดวงแบบส่วนตัวก็แอดเข้ามาตามนั้นเลยนะจ๊ะ ตรงนี้แบบส่วนรวมนะคะ มึงไม่ต้องดราม่ากันเยอะนะจ๊ะ ห้ามดราม่ากันตรงนี้นะจ๊ะ นะคะ เรื่องราวสลับกันได้คุณไปสลับกับตัวเองนะคะ อย่าไปคิดมาก ดูดวงดูขำๆนะจ๊ะแก มา คนเกิดวันอาทิตย์จ๋า มาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์คุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรค่ะนะคะ เอาละขอสับสักนิดนึงค่ะนะคะ เอาละค่ะ อีคิมจะอ่านด้านเดียวเท่านั้นนะจ๊ะแก เดี๋ยวฉันจะงง มาวันอาทิตย์ ใบแรกของเธอ Six of Wands ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ Six of Swords The Magician ค่ะ King of Pentacles ค่ะ และก็เป็นเจ็ดดาบ ทำไมล่ะแก ฉันรู้สึกเหมือนว่า แกจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปแบบรู้จักใครคนหนึ่งที่แกตกหลุมรักเขา แต่ว่า แต่ว่าประเด็นคือว่า แกตกหลุมรักผิดคนหรือเปล่าหืม ประมาณนั้นเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ คือเขานิสัยไม่ค่อยดีอะนะเท่าที่เห็นน่ะ เอาล่ะทีนี้มาดูเขาคนของคุณซิ คนที่เกิดวันอาทิตย์ เอา เวรกรรม <laughs> เอาล่ะ ตายตุ้งตังตุ้งตังเลยเว้ย King of Swords ค่ะ สามเหรียญ King of Pentacles แบบเดียวกันเลยนะจ๊ะ ห้าดาบ The Wheel of Fortune แล้วก็ Queen of Wands จ้า ที่อย่างนี้คนเกิดวันอาทิตย์จ๋ากำลังมองว่าอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะไปตกรักคนคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันเหมือนใช่ มันคือคนในฝันเลย มันคือคนที่แบบกูรอมานานแล้วคนคนคนนี้ทีนี้เมื่อคุณได้ความสัมพันธ์มาครอบครอง คุณกำลังชื่นชมมัน ทีนี้ มันกลับกลายว่ามันกลับตลปัตรนะคิดว่ามันกลับตลปัตรนะคะ เขามีแฟนอยู่แล้วปะวะมึง <laughs> เขามีแฟนอยู่แล้วป้าเขามีแบบเขามีคนของเขาอยู่อ่ะแต่เขาหลอกแกนะนะเขาเหมือนเขาจะกำลังหลอกคนเกิดวันอาทิตย์อยู่อ่ะนะคะ คืออย่างนี้คุณสิ่งที่คุณไปรู้เนี่ยมันมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกเสียใจแต่คุณช็อกมากกว่านะคะ คืออย่างที่บอกว่าคุณให้เขาแบบคุณไม่กักเลยอ่ะนะคุณไม่กักเลยอะความความรู้สึกคุณนะคุณให้เต็มเลยอ่ะเพราะคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่มากๆอะไรอย่างนี้นะคะนะคนที่ใช่มากคนที่อะไรมากแต่ว่าเขาไม่น่าทำคุณอย่างนี้อ่ะคิมมองอย่างนั้นนะคะนะไอสิ่งที่คุณไปรู้มันเนี่ยมันค่อนข้างบั่นทอนจิตใจแต่คุณยังไม่ทันได้เสียใจหรอกคุณแค่ช็อกมากกว่าแบบนั้นนะจ๊ะทีนี้จ้ะเขาเป็น King of Swords ค่ะสามเหรียญค่ะ King of Pentacles ห้าดาบ The Wheel of Fortune และ Queen of Wands ประเด็นคือว่า ตัวเขาอะ คือเขาเป็นคนที่อาจจะลุคของเขาน่ะลุคของเขามันทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือคนที่กูตามหาคนนิ่งๆอย่างเงี้ยมึงแบบมัน ประเด็นคือเป็นคนที่นิ่งๆนะคะดูภูมิฐานดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณไม่คิดว่าเขาจะเขาจะโกหกเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างจะพูดตรงนะฮะแต่ประเด็นคือคำพูดของเขาที่มันตรงๆเนี่ยมันคือคำโกหกล้วนเนี่ยมันล้วนเลยคิดว่ามันเป็นคำโกหกล้วนๆเลยค่ะนะคะ เนี่ยเขารู้ว่าคุณรู้เรื่องแล้วนะคะทีนี้ถามว่าเขาทำอะไรได้ไม่กูไม่ทำอะไรจ้ะเขาก็แค่นิ่งๆเฉยๆนะคือนิ่งเฉยเพราะคุณก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้แบบเคลียร์กันแบบตรงๆเพราะคุณไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกับเขาเนี่ยคบกันมันเรียกแฟนได้ยัง หรือว่าอะไรได้หรือยังอะไรแบบนั้นมากกว่านะคะคือต่างคนต่างเขาเรียกไม่กล้าเปิดปากเคลียร์ถามว่าถ้าคุณไปคุยกับเขาเขาจะเคลียร์ไหมคิดมาว่า เขาไม่น่าจะตอบอะนะเขาไม่น่าจะตอบนั่นคือการวิธีการเลี่ยงปัญหาของเขาค่ะนะคะเขาไม่น่าจะตอบนะคะเอาเป็นว่าคนเกิดวันอาทิตย์จ๋าคุณน่าจะก้าวขาผิดไปสักนิดนึงนะคะก็ออกจากบ้านนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยว่ากันที่นี้จ๋ามา มาดู ความรู้สึกของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันจ้ะ เจาะใจคนที่เกิดวันอาทิตย์หน่อยจ้ะ เจาะใจคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะว่าในใจของคุณรู้สึกยังไงบ้างนอกจากการช็อกกันงงกันเขาเรียกว่าเหมือนโดนตีหัวมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะมาดูซิลึกๆคุณจะเป็นยังไง Magician Devil โอ้โหแปดไม้เท้าค่ะหกถ้วยค่ะ แล้วก็ Knight of Cups ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ คือมันเป็นมันมีแต่พิมพ์เห็นแต่ความที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบเขาจริงๆอ่ะ คุณหลงไหลทุกอย่างที่มันเป็นเขาที่เนี้ย คิมมองว่าคำขอโทษไม่สำคัญเท่ากับ การที่ยังได้คุยกับเขา เออคิมเห็นอย่างนี้ <laughs> คำขอโทษคงจะไม่มีความหมายสำหรับคุณเพราะคุณชอบเขามากๆจริงๆเนี่ยคือคุณลืมไปเลยอะว่าเขาเขามีแฟนอะนะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไปเจอมาเนี่ยคุณแค่ช็อกแล้วก็เฮ้ยมันยังไงคือคืออะไรคือตอนนี้คิมมองเห็นว่าคุณอะไม่ได้โกรธหรือไม่ได้อะไรอะนะคุณไม่ได้ทันได้โกรธด้วยซ้ำแต่คุณรู้สึกว่า คือถ้าเป็นแฟนไม่ได้อ่ะเป็นอย่างอื่นได้ป่าวะเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันคือคุณชอบเขาจริงๆอย่างที่บอกว่าคุณอยากมีเขาในชีวิตนะคะนะมันไม่ใช่เป็นความรักนะคิมเห็นมันเหมือนไม่ใช่ความรักแต่แค่รู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าเขาใช่จริงๆเขาเป็น devil หรือเขาเป็นแบบ คือเขาดึงดูดแต่มึงกูแค่นั่งมองหน้าเขากูก็เคลิ้มได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนก็ได้นะแต่คือขอเป็นอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยคือคุณไม่ได้จะเล่นชู้นะคะคิมต้องพูดคำนี้มันไม่มีไพ่ของการเป็นชู้ในตัวคุณนะคะแต่คิมกำลังมองว่าคุณน่าจะ ชอบเขาในแบบอื่นก็ได้ถ้ามีแฟนแล้วไม่เป็นไรมึงเพราะกูอยากอยากมีเขาในชีวิตกูจริงๆแค่ให้กูนั่งมองเขากูก็โอเคนะคิมไม่เห็นความรู้สึกแย่นะในใจของคุณนะคิมเห็นแค่ความรู้สึกที่ เออไม่เป็นไรคือคือคือแบบกูชอบจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นแฟนกันก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรแต่คืออยู่ตรงนี้แหละกูรู้สึกว่ากูคุยกับเขาแล้วกูสบายใจอะไรอย่างนี้มึงนี่คือคุณความรู้สึกความรู้สึกนึกคิดของคุณทีนี้ถ้าคิมอ่านอะไรก็ตามนะคะคิมอ่านตามไพ่นะจ๊ะ เออมึงอย่าดราม่ากันโอเคไหมทีนี้จะมา มาดูเขาคนนั้น ของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างไหมมาดูซิ เอาล่ะ มาดูเขาซิเขารู้สึกยังไงกับคุณ สามถ้วยค่ะห้าดาบ Eight of Cup Death นะแล้ว Queen of Cup ประเด็นคือเขามองคุณเป็นคนน่ารักนะฮะ เขามองคุณเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็รู้สึกดีที่อยู่กับคุณอยู่ใกล้คุณได้พูดได้คุยกันได้สังสรรค์กันอะไรก็ตามนะคะแต่คิมมองว่า เขามีความรักอยู่แล้วทีเนี้ยไอ้ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอ่ะมัน มันไม่รู้ว่ารักแบบชัดเจนไหมเพราะว่าเมื่อเขาจะรู้สึกกับคุณแบบเกินคำว่าเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามมันจะกลายเป็นว่าเขาจะหยุดความรู้สึกของตัวเองเสมอนะคะเพราะเขาไม่ไม่อยากจะหลอกคุณน่ะนึกออกไหมไม่อยากจะหลอกคุณไปมากกว่านี้มากกว่าคิมมองอย่างนั้นนะคะเขาอาจจะบอกว่าเขาโสดหรืออะไรก็ตามอ่ะนะคะคือเพื่อที่จะแบบเพราะการคุยกับคุณอ่ะมันรู้สึกดีไงคิมมองอย่างนั้นนะรู้สึกดีมากๆจนมันลืมเรื่องอะไรไปหมดเลยเรื่องรอบตัวที่เขาเป็นอยู่มันลืมไปหมดเลยนะคะนะตามนั้นเลยคิมว่านะ เขาพยายามยับยั้งชั่งใจไม่ให้ชอบคุณไม่ให้รักคุณจริงๆเพราะเขามีแฟนไง นะคะเขาก็เลยเป็นแบบนี้ถามว่าให้เขาคุยกับคุณอีกคุยไหมคุย คุยบอกเลยว่าคุยนะคะคุยจริงๆแต่อย่าพูดเรื่องนี้เลยอย่าพูดว่าเออเขาโกหกหรืออะไรเลยเพราะว่าเขากระดากตัวเอง เหมือนกระดากในใจรู้สึกกระดากในใจอะไรอย่างนี้ค่ะนะคะนั่นคือสิ่งที่คิมเห็นในตัวตนของเขานะขณะนี้ในในเอ่อในใจของเขานะคะเออมา ทีนี้จ้ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคิดมาว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรืออะไรก็ตามหรือเพื่อนสนิทมาคบกันหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคิมไม่แน่ใจนะคะแต่ทีเนี้ยการที่คุณไปไปไปแบบคิดจะเกินเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วมันมีการ คือแบบบางครั้งอ่ะ การกระทำมันเกินคำว่าเพื่อนจริงๆนะคะตามนั้นอ่ะมันเกินคำว่าเพื่อนนะคะแต่ว่ามันมันยังไม่ใช่แฟนด้วยความที่ว่า มันไม่ได้มีการคุยกันแบบชัดเจนทีนี้ก่อนที่มันจะเป็นแฟนกันอ่ะมันเลยทำมันเลยแบบคุณเลยดันไปรู้ความจริงว่าเฮ้ยเขามีแฟนแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เราพอเรารู้สึกดีต่อกันมันก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ป่ะอะไรอย่างงี้มึง ทีนี้จะมา แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะนะคะ ยี่สิบสี่นะคะมีนาคมถึงห้าเมษายนมาดูซิจะเป็นยังไง Page of Cups สองถ้วยค่ะ The Wheel of Fortune หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็เป็นเก้าเหรียญ คิดว่าคุณลงเอยกับเขาด้วยบทสรุปที่มันดีนะคิดว่าคุณกับเขาจะเป็นคนที่รักกันดูแลกันแบบนั้น แต่อยู่ในสถานะอื่นที่มันโอเคนะเป็นหนึ่งเหรียญนะที่มันอาจจะไม่ใช่แฟนแล้วก็จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแบบนั้นค่ะ ดูเป็นข้อตกลงที่ดีค่ะ เพราะคิมยังเห็นว่าคุณสุดท้ายคุณก็จะใช้ใช้ใช้สถานะของการเป็นโสดนะการเป็นโสดคือการที่อาจคุณอาจจะมีคนคนนี้ในชีวิตคุณนั่นแหละ สุดท้ายคุณก็ได้เป็นได้แค่เพื่อนกันเพื่อนร่วมงานกันคนพี่เป็นพี่เป็นน้องกันอะไรแบบนั้นนะฮะเก็บความรู้สึกดีๆต่อกันไว้นะคะ คือไม่ได้ตัดความสัมพันธ์นะคิมไม่เห็นคุณตัดความสัมพันธ์นะเพราะว่าคุณที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำร้ายกัน ไม่มีคำพูดอะไรที่ทำร้ายกันนะแต่มันเป็นแค่ว่าคุณไปรู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วคุณรู้สึกรู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วมึงเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรแค่นั้นจริงๆนะแต่คุณยังเป็นเพื่อนกันได้นะคิดว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะคะเพราะมันยังไม่มีอะไรเสียหายอะไรแบบนั้นนะทีนี้จ้ะ พี่เย็นเจี๊ยบเขาแนะนำอะไรคนเกิดวันอาทิตย์จ้ะมาดูสิ คนโสดเดี๋ยวรอสักครู่นะตัวเอง King of Swords ค่ะเจ็ดเหรียญค่ะ Queen of Cups สี่ดาบแล้วก็เป็น Knight of Wands เขาบอกว่าตัวคุณนะคะ คุณถ้าคิมมองถ้าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะคิมกำลังมองว่าตัวคุณ จิตใจคุณมันดีเกินกว่าที่จะไปแย่งของคนอื่นคิมขอบอกอย่างนี้ก่อนนะคะคือถ้าเกิดว่าคุณจะมาส่องใครก็ตามแล้วคุณบอกว่ามันพี่มันไม่จริงมันเหี้ยมันเลวก็แล้วแต่นะ <laughs> คือมันก็แล้วแต่แต่อีคิมกำลังอ่านว่า คิมกำลังมองว่าคุณมีจิตใจที่ดีกว่าเกินกว่าที่จะไปแย่งของเขาเพราะฉะนั้นคุณจะ คิมมองว่าคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าตัวคุณดีพอคุณไม่คิดจะทำอะไรที่มันแย่ๆแบบนี้จงจงจงทำอย่างนั้นต่อไปนะคะจงจงคีปคีปความรู้สึกนั้นต่อไปเพราะคิดมองว่าตัวคุณจะมีโอกาสที่นิ่งมากพอด้วยนิ่งมากพอที่จะแบบกูไม่กูจะไม่เข้าไปยุ่งกับเขาแน่นอนแต่กูจะยื่นมิตรภาพที่ดีให้ละกันนะเขาบอกว่าสิ่งนั้นที่คุณทำที่คุณคิดแบบนั้นมันคิดถูกแล้วอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะคะถ้าเกิดเขาเป็นของเราเนี่ยมันจะเป็นของเราตั้งแต่แรกมันจะไม่มีการที่มันมันมีข้อกังขาต่อกันนึกออกใช่ปะนั่นคือความรักที่มันดีนะแต่ถ้ามันเป็นไม่ได้นะคะก็เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรที่มันดีๆต่อกันแบบนั้นนะคะเป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีต่อกันก็ได้ใช่ไหมนั่นคือทั้งหมดของคุณค่ะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเอาละจากคิมจะดูคนโสดค่ะ คนโสดที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะมาดูว่า คุณจะมีแฟนหรือไม่คุณจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดนะคะเอาละค่ะอย่างที่บอกว่าปากมันสั้นมากนะคะถ้าเกิดว่าคิมบอกว่าคุณจะยังโสดอยู่ก็อย่าไปน้อยใจอย่าไปน้อยนะคะ นะเพราะวันปากสั้นเราเจอกันบ่อยมากๆอะนะเอาละค่ะมาดูซิคนโสดยี่สิบสี่มีนาคมค่ะถึงวันที่ห้าเมษายนนี้ค่ะ คุณจะมีใครเข้ามาเกี่ยวดองหัวใจของคุณหรือไม่ อ่ะฮะ King of Cup ค่ะ The Sun ค่ะ The Empress ค่ะ Page of Cup ห้าถ้วยค่ะ เอาละจ้า คนเอ่อ คนโสดจ๋านะคะ คนโสดที่อาจจะไปตกหลุมรักใครก็ตามที่เขาอายุมากกว่าคุณมากๆ หรือเพิ่งจะมีปัญหาครอบครัวมา ขอให้คุณยั้งก่อนนะคะ สมมตินะ สมมติคิมคิมกำลังอ่าน part ของคนที่อาจจะไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่ง ให้คุณยั้งใจไว้ก่อนหากเขาคนนั้นเป็นพ่อม่ายป้ายแดงนะคะ เพราะว่าเขายังอยู่กับเมียเขาอยู่เลยอยู่กับผัวเขาอยู่เลยนะคะนะคุณยั้งใจไว้หน่อยนึงนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะนะเพราะคุณจะรู้ด้วยตัวเองนะคะว่าเขาคนนั้นมียังไม่ได้เลิกขาดอะไรแบบนี้นะส่วนคนที่ไม่ได้ไปคบใครเลยจ้าไม่ได้คบใครเลยพี่หนูไม่ได้คบใครเลยนะคะระวังเขามาหาคุณเองนะคะพ่อม่ายนะพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนั่นเองนะคะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะแล้วก็จะมาบอกคุณว่า เขาไม่มีเมียเขาไม่มีผัวอะไรแบบนี้นะคะระวังดีๆนะคะเพราะว่าเขามีอยู่นะจ๊ะนะคะนะคุณจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นในปักนี้แบบรวดเร็วเลย เพราะว่าคุณจะรู้เลยว่าเขาโกหกตั้งแต่เริ่มต้นเข้าใจไหมนะนั่นคือทั้งหมดของคนโสดจ้ะเอาละค่ะครบแล้วค่ะเจ็ดวันนะคะเดี๋ยวคิมอัพคลิปให้นะจ๊ะเจอกันต่อไปในธาตุนะธาตุของปักใหม่นะคะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย